ลองจินตนาการภาพนี้ นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตา Bitcoin เหมือนกับทองคำดิจิทัล ที่มีจำนวนจำกัดที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ แต่ทันใดนั้นรัฐบาลสหรัฐ ที่เคยบอกว่าจะสร้าง strategic Bitcoin กลับออกมาประกาศว่าเราจะไม่ซื้อ Bitcoin เพียงคำพูดเดียวทำให้ลมออกหูบรรดา Bitcoiner ทั่วโลกเหมือนดังถูกหักหลัง ถูก rug pull โดยรัฐบาลสหรัฐเอง แต่คำถามคือนี่คือการหักหลังจริง หรือเป็นแค่เกมทางยุทธศาสตร์ หลายคนคาดหวังว่าถ้ารัฐบาลมหาอำนาจอย่างสหรัฐ เข้าซื้อ Bitcoin แล้ว ราคาจะพุ่งแรงและยืนยันว่าพวกเขาเลือกเดินเส้นทางการเงินใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ กลับตรงกันข้าม รัฐบาลไม่เพียงไม่ซื้อ แต่ยังflip-flop นโยบายอยู่ตลอดเวลา พูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง เหมือนใช้กลยุทธ์ซุนวู ศิลปะแห่งสงคราม ที่กล่าวไว้ว่าอย่าเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงก่อนลงมือ ที่จริงแล้วหากคิดให้ลึกการที่รัฐบาลไม่รีบซื้อ Bitcoin อาจไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะในมุมของรัฐบาล การใช้ภาษีประชาชน ไปซื้อสินทรัพย์ที่ 99%ของคนอเมริกันยังไม่เข้าใจ จะสร้างแรงกดดันทางการเมืองมหาศาล พวกเขาจึงเลือกอีกทาง คือสร้างโครงสร้างพื้นฐานการขุด Bitcoin บนที่ดินของรัฐ ใช้ทรัพยากรและพลังงาน แทนการทุ่มเงินพิมพ์ดอลลาร์ไปซื้อ bitcoin ตรงๆ วิธีนี้สร้างกระแสรายได้ระยะยาว และเลี่ยงการถูกโจมตีว่าเล่นพนันด้วยเงินประชาชน แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือการเล่นเกมกับเวลา เพราะ bitcoin ไม่รอใคร ยิ่งช้าเท่าไหร่ หน่วยที่สามารถซื้อได้ยิ่งน้อยลง หน่วยละ1 bitcoin อาจไม่มีขายอีกแล้ว แม้สำหรับสถาบันการเงินระดับโลก และนี่คือจุดที่ทำให้นักลงทุน Bitcoiner หลายคนสับสน พวกเขาอยากเห็นรัฐบาล ยืนยันการยอมรับ bitcoin เพื่อความมั่นใจ แต่ความจริงคือ bitcoin ไม่จำเป็นต้องการรัฐบาล ในทางกลับกัน รัฐบาลต่างหากที่จะต้องการ bitcoin เพื่อความอยู่รอดในอนาคต เมื่อหันไปมองนักลงทุน ระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเขากลับเลือกเทเงินกว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ ประมาณ 52,800 ล้านบาท ลงในหุ้น United Health บริษัทประกันสุขภาพยักษ์ใหญ่ แทนที่จะซื้อ bitcoin หากเปรียบเทียบแล้ว เขาสละโอกาสที่จะถือ bitcoin หลายหมื่นเหรียญเพื่อไปพยุงหุ้นที่กำลังร่วง นักวิเคราะห์บางคนบอกว่านี่จะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์การลงทุน ทำไมบัฟเฟตถึงคิดต่าง คำตอบง่ายๆ คือ เขาเติบโตและร่ำรวยจากระบบ fiat โลกที่บริษัทประกัน ธนาคาร และโครงสร้างการเงินแบบเดิม ครองอำนาจ การมอง bitcoin จึงเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอม แม้จริง ๆ แล้ว มันคือคู่แข่งที่กำลังมาแทนที่ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ทฤษฎี Paper Bitcoin เวลาที่เราเห็นจำนวน bitcoin ที่มีตัวเลขบนหน้าจอ แต่จริง ๆ แล้วอาจไม่มีอยู่ในกระเป๋าไม่มีใน wallet ของเราเลย โดยทำเหมือน IOU หรือตั๋วสัญญาใช้หนี้ เทียบกับการซื้อทองคำที่ออกตั๋วเกินจำนวนทองคำจริง ที่เก็บอยู่ในตู้นิรภัย ถ้า Coinbase หรือ Exchange ใหญ่ ๆ รับเงินดอลลาร์จากผู้คน แล้วออกเพียงตัวเลข bitcoin บนหน้าจอให้ผู้ซื้อ โดยไม่ได้สำรองเหรียญจริงครบถ้วน นั่นหมายความว่าเรากำลังเล่นกับ bitcoin ปลอม และนี่คือเครื่องมือกดราคา แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับทองคำนั่นเอง ผลกระทบเชิงระบบยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ถ้าบริษัทเอกชนอย่าง MicroStrategy ถือ Bitcoin มากกว่ารัฐบาลสหรัฐ อำนาจเศรษฐกิจโลกจะพลิกทันที ถ้าประเทศผู้ผลิตพลังงาน หรือสินค้าจำเป็นอย่างจีน ซาอุดีอาระเบีย หรือรัสเซียเลือกรับ Bitcoin แทนดอลลาร์ รัฐบาลสหรัฐจะถูกบังคับให้เข้าระบบนี้ไม่ว่าต้องการหรือไม่ ถ้าระบบ Paper Bitcoin ล้ม ระบบ Exchange ใหญ่ ๆ จะสูญเสียความเชื่อมั่น และการถือ Bitcoin ด้วยตัวเองหรือ Self Custody จะกลายเป็นกฎเหล็กที่ไม่มีใครกล้าละเมิด ทั้งหมดนี้ทำให้คำถามที่ว่า รัฐบาลสหรัฐหักหลัง Bitcoiner หรือไม่อาจไม่ใช่คำถามที่ถูกต้อง คำถามที่แท้จริงคือ ใครกันแน่ที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ระหว่างรัฐบาลที่ไม่ยอมรับ bitcoin หรือจะเป็นฝั่งประชาชนที่ไม่เข้าใจคุณค่าของมัน เพราะ bitcoin ไม่ได้รอรัฐบาล มันไม่รอธนาคาร ไม่รอใครทั้งนั้น มันดำเนินไปตามตรรกะที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ โลกจึงกำลังเข้าสู่การทดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงิน และผู้ที่เข้าใจก่อน คือผู้ที่มีอำนาจกำหนดอนาคต นี่คือเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่สมมติฐาน และสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ คุณจะยืนอยู่ตรงไหน เมื่อเกมนี้เดินไปถึงจุดไคลแม็กซ์ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.